คลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่กับช่างอีกแล้ว ซึ่งเครื่องที่ลูกค้ามาให้เราดูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวรถถังสายพานของยี่ห้ออะไรครับช่าง
อ่ามัดเทคครับ
Marktech นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม ที เก้าสี่ศูนย์ นะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นตัว Makita เอ็ม ที แทน อาการที่มาเป็นยังไงครับ
อ่าสายพานไม่ตรงร่องครับ คือซ้ายซ้ายฝา
อ๋อปกติมันก็คือจะมีสายพานอยู่ตรงนี้
ต้อง ใช่ครับ
นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีกับการตั้งเนาะให้มันตรงกับร่องของมันแล้วอาการก็คือสายพานมันไม่ตรงอ่า
ใช่ครับ แล้วก็ลูกบูทบูทสึกครับ
บูทเสีย
ใช่ครับบูทสึก
อาการเป็นยังไงครับบูทเสียก็คือ
อ่าแป้งครับ
อ่า ก็คือมันแกว่งถ้าของใครที่เริ่มแกว่งแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ที่จะเป็นส่วนของตรงนี้
ก็ตัวปรับสายพาน
ตัวนี้ปกติมันอยู่ตำแหน่งไหนครับ
อ่าอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับข้างใต้
อ่าปกติก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตัวตั้งเหรอครับ
เป็นตัวปรับให้ซ้ายฝาครับ
อ๋อให้มันกินซ้ายกินขวา
ใช่ปรับกับตรงนี้ ตรงนี้ก็ขอลูกค้าให้เปลี่ยนครับ
นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นเครื่องของไม่ว่าจะเป็น Makita หรือว่า Marktech นะครับ รุ่นเดิมๆก็ยังหาอะไหล่ให้ได้อยู่นะครับ ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆของลูกค้า สภาพก็ยังพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราประเมินราคาก่อนแล้วก็ค่อยถามกับลูกค้าอีกทีว่าซ่อมหรือไม่ซ่อม